สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้นะคะอยู่กับมินเช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานที่3นะคะ สาขาใหม่นะคะของเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถที่เข้าใหม่นะคะ เข้ามาใหม่เลยโฉมปี 2023 และปี 2024 นะคะของรถ อีโก้คาร์นะคะ สายประหยัดนะคะของ Toyota ยาริสนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็ก 5 ประตูนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็อยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 082-469-2496 ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ทุกเฉดสีให้ดู แต่ว่าตัวนี้นะคะ มาให้ดูก็คือเป็นตัวสีเทาดำนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวสปอร์ต ตัวสมาร์ท และก็ตัวพรีเมียมเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถโฉมใหม่ๆ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ไมล์หลักพันนะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย เข้ามาดูในคลิปนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ทะเบียนอยู่ที่ 8335 คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว 1.2 นะคะ ตัวสมาร์ทโฉมปี 2023 สีเทาดำคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเป็นตัว minor change นะคะ ของตัวยาริส 5 ประตูนั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าไฟด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบฉลามหัวค้อนหรือว่า Hammerhead นะคะ ไฟเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้า ตัวนี้นะบอกก่อนว่าเป็นตัวที่โฉมปัจจุบันนะคะ ที่เห็นอยู่บนท้องถนนนั่นเองนะคะ ตัว Minor Change นะคะ เจนล่าสุดเลยนะคะ ของตัวยาริส 5 ประตูนะคะ ตัวแฮชแบ็กและสีนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ สีสวยเลย สีพิเศษมาของรุ่นเขาเฉพาะตัวนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะลูกค้าล้อแม็กเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้แม็กเปลี่ยนมาเป็นขอบ 15 นะคะ ลายล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแบบว่าสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าตัวยาริสคันนี้มากขึ้นนะ ในส่วนของกระจกนะคะลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ที่สีของกระจกนะคะลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวสมาร์ทนะคะลูกค้ากระจกจะเป็นสีดำแล้วนะคะ เปลี่ยนมาให้เลยนี่ และในส่วนของฟิล์มหรือว่าในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าหรือโครงสร้างนะคะ หรือสีของตัวรถนะคะ ลูกค้าอยู่ในสภาพเดิมแท้เลยนะคะคันนี้อยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้เพิ่มเติมนี่นะคะเจ้าของเดิมติดตั้งนะคะ ที่รองเบ้ามือจับนะคะ เป็นแบบ Kevlar มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะลูกค้าภายในตัวนี้นะคะจะได้เป็น หนังนะคะกึ่งกำมะหยี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านข้างนะคะ ประตูรถนะลูกค้าก็จะได้เป็นสีดำแล้วก็หุ้มด้วยหนังแบบนี้นะคะ ที่เปิดประตูด้านข้างก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะคันนี้สภาพใหม่กริบเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถปีใหม่ๆไมล์น้อยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าแน่นอนเป็น multifunction มาให้เรียบร้อย หน้าจอนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้ หน้าจอลอยใหญ่ ๆ แบบนี้เลย หน้าจอก็ใหญ่เปลี่ยนใหญ่ขึ้นนะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะดูเบาะนะคะ นะคะ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่าเป็นหนังเช่นเดียวกันนะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาได้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์แบบว่าหลักหมื่นนะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านหลังเบาะสามารถพับได้นะคะ 40-30 นะคะ แยกส่วนได้เลยนะสำหรับเริ่ม เบาะที่พับได้แยกส่วนเนี่ยก็จะมีตัวสมาร์ทนะคะขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะคะลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของ เบาะพับได้100%ก็คือว่าพับได้เรียบนะคะอ่ะมาดูในส่วนด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายก็ไฟ LED มาให้เรียบร้อยนะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของที่วางของหรือถาดท้ายด้านหลังนะคะ เป็นของแถมมาจาก ของศูนย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ดูโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ลูกค้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน คันนี้นะคะ 1.2 ตัวสมาร์ทโฉมปี 2023 นะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นเอง ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะรายได้ประมาณ 15,000 16,000 ขึ้นไป สามารถจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไป สนใจตัวสมาร์ทนะคะ ลูกค้าเลือกคันนี้นะคะ หรือลูกค้าอยากได้ตัวพรีเมียมขึ้นมาอีกนะคะ มีตัว 1.2 ตัวพรีเมียมนะคะ ลูกค้ามีตัว 1.2 ตัวพรีเมียม เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ สีเทาเช่นเดียวกัน คันนี้เป็นตัวยาริส 1.2 ตัวพรีเมียม เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ กล้อง 360 องศามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชั่นเหนือขึ้นมาจากตัวสมาร์ทนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้นะคะลูกค้าได้สีเทาดำเช่นเดียวกัน เป็นโฉมตัว Minor Change นะคะ หน้าฉลามหัวค้อน Hammerhead แบบนี้ล้อแม็กลายเหมือนกัน บอดี้ด้านหน้าเหมือนกัน สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือในส่วนของภายในและออปชั่นระบบความปลอดภัย และสิ่งที่เพิ่มเข้ามาให้อีกทางนึงก็คือกล้อง 360 องศามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวพรีเมียมนั่นเองนี่นะคะ มีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ กระจกสีดำปรับไฟฟ้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกุญแจ keyless ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยคันนี้ปี 2023 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 25,000 โลเท่านั้นเอง อยู่ใน warranty ศูนย์นะคะลูกค้าและที่สำคัญลูกค้าดูนะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวสมาร์ทนะคะ กล้องบันทึกหน้านะคะ บันทึกเหตุการณ์ ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ ไฟในเป็น LED ให้เรียบร้อย มาดูในส่วนของเบาะภายในอ่ะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีออกสีเทาๆน้ำตาลแบบนี้นะคะ เบาะหนังล้วนนะคะ เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้และที่สำคัญนะอ่ะคอนโซลด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกสีน้ำตาลเทาๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนไปนะคะ จากตัว สมาร์ทที่เราดูเมื่อสักครู่นะคะออปชั่นเพิ่มขึ้นนะคะลูกค้าตัวนี้นะอ่ะภายในนะคะลูกค้าก็จะเช่นเดียวกันเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะแบบว่าตัดด้วยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็เป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะที่ล็อกเด็กอะไรมีมาให้ครบกล้องถอยหลังมีมาให้ไฟ LED นะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมาก ใครสนใจอยากได้ตัวพรีเมียมตัวนี้นะคะลูกค้าปี 2023 เลขไมล์ 25,000 โลเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ คันนี้ขาย 529,000 บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะคะ หรือลูกค้านะคะอยากผ่อนประมาณไม่เกินหมื่นคันนี้เลยรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะลูกค้าสนใจรุ่นไหนคันไหนนะคะ ที่วันนี้มินมารีวิวหรือว่าแนะนำให้ดูนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็นตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นของ ตัวยาริสตัว 5 ประตูนะคะ คันนี้นะคะก็ขายอยู่ที่ 459,000 บาท เป็นตัวปี 23 เช่นเดียวกัน ไมล์ประมาณ 40,000 นะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้าเป็นตัวเริ่มต้น สนใจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย หรือลูกค้าอยากจะ inbox ทักแชทหรือว่าทิ้งข้อความการติดต่อกลับได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ